สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ลูกชายหวังให้คุณพ่อศรเพชรฟื้นขึ้นมา
อแมนด้ามั่นใจแอนชิลีสวยสมมง
คุมตัวพักยูฮวานน้องชายพักยูชอนฐานเสพกัญชา
เกมขูดขนมน้ำตาลดาวโกนาจากซีรีส์ Squid Game กำลังฮิตสุดๆในกรุงปักกิ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาพบกันเวลาเดิมแบบนี้นะครับ อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิม พี่ปูเป้และผมซันครับ กับการติดตามข่าวบันเทิงกันในช่วงนี้ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันครับ
ค่ะเริ่มข่าวแรกของเราด้วยข่าวของนางงามนะคะก็ภายในเดือนหน้านี้แล้วที่เราจะต้องส่งตัวแทนสาวไทยน้องแอนชิลีนะคะไปช่วงชิงมงกุฎ Miss Universe นั่นเองหลังจากที่ได้ตำแหน่งไปเนี่ยก็มีคำวิจารณ์นะคะหลายๆเสียงที่ยังจะมองเรื่องรูปร่างของเธอหรือว่าท่าทางการเดินอะไรต่างๆในทางที่ตำหนิแล้วบอกว่าไม่สมกับตำแหน่งนั่นเอง นางงามรุ่นพี่อย่างอแมนด้าเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามเธอกันค่ะ ขึ้นเวทีอำลาตำแหน่งส่งต่อมงกุฎให้กับรุ่นน้องไปแล้วนะคะสำหรับอแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand ปี 2020 ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าโล่งใจโชคดีค่ะที่ได้ทำงานหลากหลายมีการถูกทาบทามให้เล่นละครด้วยแล้วก็ขออนุญาตให้แม่ปุ้ยเนี่ยช่วยสแกนงานนะคะเธอเมินดราม่าแอนชิลีสกอตเคมิสที่มีคนบอกว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเลยเธอเชื่อว่าน้องเนี่ย strong สามารถที่จะคว้ามงกุฎ3ได้แน่ๆ
หลายๆคนเนี่ยจะเห็น
แล้วก็รู้สึกปลื้มนะคะที่ถูกทาบทามให้ไปรำบวงสรวงบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย
ด้าเนี่ยจะไปเห็นคอมเมนต์ว่าแบบไม่อยากให้อำลาเลยเศร้าจังเลย ทุกคนยังไม่ไปไหนยังอยู่ มาดูโอกาสว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้างก็มีคุยกับแม่ปุ้ยไว้แล้วบ้างค่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ อุบไปก่อน Real Size Beauty ค่ะ อย่างที่แอนชิลีบอกไปแล้วนะคะ Real Size Beauty ในสังคมพูดกันจังเลยว่าอยากแบบเห็น beauty standard ที่มันเปลี่ยนไป อยากจะให้ทุกคนรักในแบบที่เราเป็นเอง ก็นี่แหละค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้แล้ว มีการพูดคุยกันไว้แล้วว่ายังไงอ่ะก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องมาแบบนั่งพูดคุยกันเป็นเหมือนแบบยังไงคลายตะขาบเหรอคะ ไม่ถึงกับ train หรอกค่ะอาจจะแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าตอนเราไปเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไง รับกับแบบแรงกดดันได้ยังไงอาจจะแบบไปแชร์ประสบการณ์น้องโอเคค่ะน้อง strong ค่ะมงสามมาแน่ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องไปถามแม่ปุ้ยแต่ได้เชื่อว่าก็ต้องจัดการค่ะเพราะว่าบางทีคอมเมนต์หลายๆอย่างเนาะเราเขียนไปโดยที่เราไม่ได้คิดว่า คำพูดอ่ะมันเป็นเหมือนมีดนะมันสามารถกรีดความรู้สึกกรีดแบบจิตใจคนคนหนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้น everything has consequence ทุกอย่างมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไร consequence อะค่ะ
แล้วกับเรื่องด้าล่ะครับที่มีคอมเมนต์เข้ามาด่าแล้วแม่ปุ้ยบอกว่าจะดำเนินเรื่องอะไรเงี้ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ถูก ก็เดี๋ยวขอถามแม่ปุ้ยอีกรอบหนึ่งมั่นใจในตัวน้องได้เชื่อว่าน้องเนี่ยมีทุกอย่างที่จะสามารถไปคว้ามงสามได้แต่สิ่งที่น่าจะเป็นกังวลก็มันไม่ใช่ในตัวน้องเลยอะอาจจะเป็นเรื่องแบบการจัดชุดหรือเปล่าชุดราตรีมีเวลาพอหรือเปล่าแต่ได้เชื่อว่าน้องโอเคค่ะมั่นใจในตัวน้องมากที่ก่อนจะขึ้นไปรำตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีประกวดอีกนะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็มันเป็นพิธีบวงสรวงเราก็อยากจะทำตรงนั้นให้ดีที่สุดอะก็เลยพอไปถึงก็คือซ้อมทั้งวันเลยค่ะก่อนที่จะขึ้นไปก็มีขอพรแล้วก็
มีเวลาซ้อมนาน
เอาตรงๆวันนั้นอาจจะเราไม่ได้เป๊ะแต่เราก็เหมือนไปไหว้เขาบอกว่าเรามาด้วยใจเราแบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก็มีติดต่อทางฝั่งTPN ค่ะคุณแม่ปุ้ยอันนี้แต่ว่ารายละเอียดยังไงก็ยังไม่รู้เดี๋ยวมารอติดตามกัน
นะคะ ตอนนี้เนี่ยอย่าไป วิพากษ์วิจารณ์อะไรเลย เราส่งกำลังใจให้ตัวแทนประเทศไทยดีกว่า
ใช่นะครับร่วมด้วยช่วยกันให้น้องเนี่ยสามารถชิงตำแหน่งมาให้ได้ด้วยครับ
ค่ะ
มาอัปเดตอาการป่วยของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันบ้างครับคุณศรเพชร ศรสุพรรณนะครับวันนี้เนี่ยจะไปถามจากปากของลูกชายกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาการของคุณศรเพชรนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยนะครับหลังจากนักร้องลูกทุ่งชื่อดังศรเพชร ศรสุพรรณได้มีอาการเกร็งหมดสติจนถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลและต้องพักรักษาตัวที่ห้อง ICU ครับล่าสุดสิริโชค ศรสุพรรณลูกชายของศรเพชรก็ได้อัปเดตกับทีมข่าวของเราว่าคุณพ่อเนี่ยมีแนวโน้มอาการดีขึ้นคุณหมอแจ้งมาว่าค่าไตลดลงทางครอบครัวเหมือนได้รับข่าวดีแล้วแต่อยากให้คุณพ่อนั้นฟื้นหรือรู้สึกตัวขยับนิ้วได้ก็จะดีใจกว่านี้วันนี้คุณหมอจะทำการประเมินคุณพ่อและจะทำการกระตุ้นคุณพ่อให้รู้สึกตัวเพราะตอนนี้คุณพ่อยังไม่ฟื้น
วันนี้ เราจะประเมินคนไข้ว่า คนไข้ฟื้นจากตัวที่หัวใจหยุดเต้นหรือเปล่าพอหัวใจหยุดเต้นไปประมาณ2 หรือ 3 นาทีครับตอนนำส่งโรงพยาบาลคุณหมอก็เลยให้ อุณหภูมิร่างกายเย็นลงวันนี้ครบ24 ชั่วโมงแล้วก็ตัวช่วงน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆครับ จะทำการปลุกคนไข้ตอนนี้ก็จะดูว่า คนไข้ได้รับ การตอบสนองมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
เพราะว่าสมองมันเสียหายไปตอนนั้นไงตอนที่หัวใจหยุดเต้นจากที่หมอพูดเมื่อวานว่า
อืม อืม
ค่าไตเริ่มลดลง อันนี้เราก็ ครอบครัวคือทุกคนก็เหมือนได้รับข่าวดีครับ
อืม
ได้รับข่าวดีมานิดนึงแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ คุณหมอ จะ ทำให้คนไข้ มีความรู้สึกตัวอาจจะมีแบบขยับไม้ขยับมือคือตอนเนี้ย คุณพ่อก็ยังไม่ฟื้นคือไม่ได้สติอะไรเลยครับ
อ๋อ
เราก็แค่อยากให้ ขยับมือขยับนิ้วได้แค่นั้นเราก็จะ ครอบครัวก็จะดีใจมากกว่านี้แต่เมื่อวานก็ได้รับข่าวดีคือค่าไตลดลง
ทางเราสองคนก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวของอดีตนางแบบชื่อดังคุณโอเด็ต เฮนเรียตนะคะ ที่ป่วยแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไป วันนี้มีการอัปเดตความคืบหน้าของอาการมาฝากกันค่ะ แฟนคลับหายห่วงได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณโอเดตนั้นเตรียมออกจากโรงพยาบาลหลังจากได้แอดมิดด่วนค่ะ เพราะมีอาการอาเจียนหนักปวดหัวอย่างรุนแรงเพราะอาหารเป็นพิษ ทีมข่าวนั้นได้ติดต่อไปยังเจ้าตัวถึงวินาทีที่หัวใจเต้นแรง เธอบอกรู้สึกกลัวมากหลังต้องเข้าห้องฉุกเฉิน ทางด้านของคุณหมอได้แจ้งว่าอาการดังกล่าวนั้นเกิดมาจากการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาด หลังจากนี้คงจะต้องระวังตัวให้มากขึ้น ส่วนอาการล่าสุดก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ปวดท้องอยู่ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมาด้วยค่ะ
อาหารเป็นพิษค่ะ food poisoning
ค่ะ อืม
เพราะตอนนี้พี่อยู่จาการ์ตาใช่ไหมคะย้ายมาอยู่ที่นี่มา3
ค่ะ
ปีครึ่งแล้วแต่ว่าไม่เคยไปทานอาหารข้างถนน
โอ้
เราก็เลยไปลองซื้อมาทานไปกับแฟนไปซื้อมาเห็นคนเขานั่งทานกันเต็มเลยเคยทานครั้งหนึ่งมาก่อนแล้วที่บาหลีตอนนั้นก็ท้องเสียหนักเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พอมาอยู่จาการ์ตาแล้วก็เห็นว่าทำไมคนทานเยอะจังเลยมันต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่
อืม อยากลอง
ก็เลยไปซื้อมานั่งทานทานเสร็จประมาณตี 1พอสักตี 3เนี่ยเริ่มคันตามตัวคันยิบยิบยิบยิ้บยิบยิบเราก็แบบเอ๊ะอะไรเกิดอะไรแมลงหรือเปล่า
โอ ค่ะ
พอชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นก็อาเจียนไม่หยุดเลยค่ะอาเจียนหนักหนาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตัดสินใจค่ะว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วก็เลยไปตอนเช้าคุณหมอเขาก็
อ๋อ
ฟันธงเลยค่ะว่าอันนี้อาหารเป็นพิษแน่นอนแต่คุณหมอเขาก็ดุอะว่าทำไมรอให้อาการหนักขนาดนี้ถึงเพิ่งมาฉีดน้ำเกลือฉีดยาฆ่าเชื้อฉีด
อืม ค่ะ
ฉีดพวกวิตามินต่างๆแล้วก็ให้หยุดอาเจียนคือฉีดยาเยอะมากตอนนี้หยุดอาเจียนแล้วแต่ว่ายังมีอาการเจ็บหน้าอกกับปวดท้องอยู่
ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็เลยแล้วก็ต้องตรวจเลือดทุกชั่วโมงค่ะว่าพิษมันออกไปจากตัวหรือยังตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะแต่หมอจะให้ดูอาการพี่เข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะห้องฉุกเฉินแล้วเขาก็รีบแบบว่าปุ๊บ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 ขึ้นเตียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะว่าถ้าปล่อยไปปุ๊บพิษมันจะเข้าไปในเลือดกลัวเลยค่ะกลัวเลยมีแบบว่าเป็น
ค่ะ โอเค ค่ะ อืม
anxiety คือแบบว่าใจเต้นตุบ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 เงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวสักพักก็จะได้กลับบ้านแล้วแล้วก็จะออกมาสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ค่ะ อืม อ่า
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะบางทีอย่างที่บอกไปถ้ารสชาติมันแบบแปลกๆนิดนึงหรือว่าเห็นว่ามันมีอะไรที่มันจะราหรือไม่ใช่ล้างแล้วอาจจะโอเคหรือเปล่าไม่ต้องไปเสียดายทิ้งไปเลย
ใช่ครับดีกว่ามาป่วยภายหลังนะเนาะ มาถึงอีกหนึ่งอาการป่วยนะครับของลูกชายคุณพีท ทองเจือกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นก็ออกอาการเครียดหนักเลยนะครับถึงกับขนาดที่ต้องไปหมู่เพื่อให้ลูกชายนั้นหายป่วยเลยทีเดียวครับ หลังประสบอุบัติเหตุจากการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับส่งผลให้น้องโรเตอร์ลูกชายคนเล็กของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่พีท ทองเจือได้รับบาดเจ็บที่กระดูกตรงหัวสะโพกเคลื่อนครับล่าสุดเนี่ยเจอเจ้าตัวได้อัปเดตอาการของลูกชายก็บอกว่าอาการดีขึ้นแต่ว่ายังไม่พร้อมให้ลูกชายผ่าตัดขอใช้วิธีกายภาพช่วยยอมรับนะครับว่ามีหน่อยแทนลูกเชื่อลูกชายโตขึ้นเนี่ยจะหายเป็นปกติขอเบรกเล่นเพื่อพักรักษาตัวทางด้านของลูกสาวตอนนี้นะครับก็บอกว่าก็โล่งใจที่ลูกสาวเนี่ยป่วยไทรอยด์อาการก็ดีขึ้นด้วยครับผมหายร่วงมีการสวดมนต์ขอพรพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกสองคนนั้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ตอนนี้น่าจะ ครบ 90 วันนะครับ คือตามหมายกำหนดการเนี่ย ภายเรา observe ก็คือดูอาการจะถึง 90 วัน ถ้า 90 วันไม่มีการเคลื่อนเพิ่มเติมของตรงหัวกระดูกที่เคลื่อนนะครับ แสดงว่าเราทำทุกอย่างถูกทิศทางแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ทิศทางก็ดีมากๆ ยากมากครับ เพราะว่าคุณหมอที่เราไปหาทั้ง 5 ท่านเนี่ยเก่งที่สุดในเมืองไทยอ่ะ ตอนหาก็จะมีคำแนะนำต่างๆ พอเสร็จแล้วเนี่ย จะมีพยาบาลมายืนรอ บอกว่านัดเลยไหมนี่เป็นเหตุ emergency พรุ่งนี้ต้องผ่าเลยมีคิวตอน3 โมงเย็นทุกคนจะพูดเหมือนกันหมด แต่ว่าผมกับคุณเจงก็ เราต้องรวบรวมสติแล้วก็ถอยมาดูก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร เราจะรักษาแล้วปลายเหตุคืออะไร เราก็เลยสู้ครับ แล้วก็
ครับ โอกาสที่น้องจะกลับไปเล่นได้เหมือนเดิมไหมครับ
ที่เรารู้สึกว่าอยากให้กลับไปเล่นเหมือนเดิม
เออ
อยากให้กลับไปเล่นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกกำหนดไว้ก็ต้องยอม เพราะว่าปีนี้อย่างปีนี้มีจัดการแข่งขันหลายการของเราที่สนามก็จัดชิงแชมป์ประเทศไทยนะ
ครับ
s p Thumper Thailand Championship โจทย์คือจริง ๆ แล้วปีนี้น้องต้องเข้าแข่งทุกรายการแล้ว เราดูแล้วน้องน่าจะอยู่ใน ranking top แต่อันนี้คือ ได้แต่ยืนดู ตามแผนที่เราวางแผนไว้เนี่ย อาจจะต้องรอให้น้อง เป็นหนุ่มเต็มที่น่าจะประมาณ 15 หรือ
อ๋อ
16 คนน้อยคือผม
ไม่ คน
คนน้อยคือผม
คือพี่พีทเลยกลัวแบบว่าลูกจะแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ใช่เราตั้งความหวัง
ครับ
ก็รู้สึก คือเราคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งนี้แหละแต่ว่าตามแผนเนี่ยน่าจะต้องอีก3 ปีข้างหน้าถ้าสายมูเนี่ยเป็นผมแหละ
อ๋อเหรอตัวพี่พีทเองคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่สายมูนี่นะก็สารพัดครับก็กลางคืนส่วนมากก็จะ สวดมนต์ขอพรให้มหาเถระทั้งหลายๆสายมาช่วยดูแลน้องคือเราคิดว่าน้องโตแล้วคงจะสบายขึ้นเนาะแต่ว่า ความรู้สึกและภาระของทางความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องเซย่าก็เข้าศิลปากรไปแล้วนะฮะคนโตที่ไปอยู่เกาหลีมาแล้วก็มิย่าก็ ตอนนี้เพลงใหม่เสร็จแล้วนะฮะรอถ่าย MV แล้วก็น้องเตรียมตัวไปเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ก็เลยทำ port แล้วเตรียมส่งไปที่น่าจะฝรั่งเศสกับอังกฤษ
แต่ลูกสาวคนโตอาการดีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ดีครับก็ยัง <laughs> เหมือนเดิมต้องทานยาคือตอนแรกเราไม่ยอมทานยาสุดท้ายก็ต้องยอมทานแล้วก็ใช้เอ็กซ์ไซส์ก็ดีขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันไม่หายขาด
อาการมันเป็นอะไรยังไงบ้างอะครับพี่
คือ สิ่งที่พังคือระบบเผาผลาญนะครับถ้าเคยศึกษากันเนี่ยไทรอยด์เนี่ยมันจะลิงก์ตรงมาจาก immune system คือระบบเผาผลาญ สิ่งที่แย่ก็คือน้ำหนักยังค้างอยู่บนตัวน้องนะฮะมันขึ้นมา14 กิโลก็ลดลงไปบ้างแต่ก็ยังค้างอยู่
นะก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองคนหายเร็วๆด้วยนะครับเข้าใจเลยหัวอกคนเป็นพ่อเลยนะครับคือพอลูกป่วยเป็นอะไรเนี่ยคุณพ่อก็แทบจะขาดใจเหมือนกันนะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวข่าวต่อไปก็เป็นว่าที่คุณพ่อนะคะ คุณแต๊งค์ พงศกรค่ะ ก็เรียกว่านับวันรอที่จะเจอหน้าลูกชายแล้วล่ะ ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นแทนนะคะ กับว่าที่คุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดงอย่างแต๊งค์ พงศกรกับภรรยาพลอยไพลินค่ะ ที่ตอนนี้เธอก็ตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนแล้วนะคะ ล่าสุดว่าที่คุณพ่อได้มีการโพสต์คลิปอัลตราซาวด์ลูกชายลงใน Instagram พร้อมกับอัปเดตว่ามีกำหนดผ่าคลอดในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนเรื่องชื่อของลูกหรือวันคลอดนั้นขออุบเอาไว้ก่อน ตั้งใจว่าจะเลี้ยงลูกด้วยตนเองค่ะ
Love and our customer มั่นใจในจุดนี้ว่า
อ๋อก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอได้เห็นหน้าลูกแล้วพอได้เห็นว่าแบบว่าเขา สมบูรณ์ดีเนาะเราก็แบบว่า ดีใจอ่ะแบบว่าโล่งใจเพราะว่า แบบก็ทุกคนอ่ะเนาะเราก็ต้องมีความวิตกกังวลอยู่ในส่วนลึกนิดๆว่าแบบว่า ลูกออกมาจะหน้าตาเป็นยังไง จะหล่อเหมือนพ่อไหมอะไรอย่างนี้อัลตราซาวด์แบบ4 มิติเนาะ แบบ น้องเขาก็ยกเท้าขึ้นมาบังหน้าเพราะตอนนี้รู้สึกแบบว่าเท้าจะอยู่ท่านี้อยู่
ค่ะ
นะครับผมคุณหมอก็ขำผมแต่ว่าก็ได้เห็นบางส่วนของใบหน้านิดนึงก็อย่างจมูกกับปากอย่างเงี้ยชัดเจนน้ำหนักก็ตามเกณฑ์ครับผมแล้วก็กำหนดคลอดก็จะเป็นช่วงปลายเดือน พฤศจิกายนนี้ครับผม
อุ๊ยอันนี้คือขอโทษอันนี้เป็นผ่าคลอดหรือว่า ธรรมชาติเลย
ผ่าครับผมเป็นผ่าครับผมเพราะว่าภรรยาผมอะน้องพลอยเขาเป็นคนตัวแบบว่า
อ๋อ
ตัวเล็กครับตอนนี้พร้อมหมดแล้วครับห้องเด็กห้องลูกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ทำเองเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่า ตอนนี้ผมอยู่คอนโดใช่ไหมก็มี2ห้องนอนก็คือผมก็นอนกับภรรยาห้องนึงก็อีกห้องนึงก็ยกให้ลูกเลยทั้งห้องเดี๋ยวยังต้องนัดอีกเดือนนึงนะครับยังต้องนัดคุณหมออีกหลายรอบเดี๋ยวคุณหมอคงจะแนะนำนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนตรงนั้นเลยยังไม่ทราบเลยแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้อาจจะต้องรับคิวลดลงนะครับผม
อืมรับที่รับคิวลดลงก็เพราะว่าเพื่อที่จะไปเลี้ยงลูกใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเพราะว่าภรรยาเองก็ไม่อยากให้เหนื่อยมากเนาะผู้หญิงเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยเราก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆ
ไม่ ค่ะไม่เสียดายตังค์หรอพี่แตง
โอ้โหก็ช่วงนี้แหละครับต้องเก็บไว้ก่อน
โอเคขอบคุณค่ะพี่แตงขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinsidehd เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ trueinsidehd และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ